ที่จังหวัดอำนาจเจริญค่ะได้มีการอบรมโครงการขยายผลวิทยากรเพื่อเฮ็ดหน้าที่ในการถ่ายทอดความรู้เรื่องของประวัติศาสตร์ชาติไทยในระดับท้องถิ่นของระดับอำเภอและองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นครับ ว่าที่พันตรีอดิศักดิ์น้อยสุวรรณครับผู้ว่าราชการจังหวัดอำนาจเจริญได้นำผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องร่วมในพิธีเปิดการอบรมโครงการขยายผลวิทยากรเพื่อทำหน้าที่ผู้ถ่ายทอดความรู้เกี่ยวกับประวัติศาสตร์ชาติไทยประจำท้องถิ่นระดับอำเภอและระดับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นหรือคู่ขอปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครับจัดขึ้นอยู่ที่หอประชุมพญานครินทร์ศาลากลางจังหวัดอำนาจเจริญผ่านระบบออนไลน์วิดีโอคอนเฟอเรนซ์ที่มีนายสุทธิพงษ์จุนเจริญปลัดกระทรวงมหาดไทยเป็นประธานเปิดการอบรมซึ่งจัดขึ้นระหว่างวันที่ สองถึงสี่ กรกฎาคมและที่จังหวัดอำนาจเจริญก็มีการอบรมโครงการขยายผลวิทยากรเพื่อทำหน้าที่ผู้ถ่ายทอดความรู้เกี่ยวกับประวัติศาสตร์ชาติไทยประจำท้องถิ่นระดับอำเภอและก็ระดับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นหรือคู่ขอเพื่อร่วมกันต่อยอดขยายผลองค์ความรู้ประวัติศาสตร์ชาติไทยไปยังพี่น้องประชาชนทุกหมู่เหล่าให้ได้ร่วมกันภาคภูมิใจในความเป็นชาติไทย มีหัวใจแห่งความจงรักภักดีที่พร้อมในการสละเวลากำลังกายกำลังสติปัญญาเพื่อรักษาเอกราชของชาติไทยหลอมรวมดวงใจของคนในชาติด้วยประวัติศาสตร์ชาติไทย นำไปสู่ประเทศชาตินะครับเห็นในประเทศชาติของเฮามีความมั่นคงประชาชนมีความสุขมีความหักสามัคคีความผูกพันและที่สำคัญนั่นก็คือเกิดความหวงแหนต่อสถาบันชาติศาสนาและพระมหากษัตริย์พร้อมที่จะรักษาไว้ให้คงอยู่คู่แผ่นดินของประเทศไทยของเฮาทุกคนตลอดไปครับ